มึงใจเย็นๆเดี๋ยวมึงใจเย็นๆมึงอย่าปากดีกูขอร้องไอ้ลูกกะหรี่ เออมามึงใจเย็นๆมามึงใจเย็นๆมาไอ้ลูกกะหรี่มา หมอไหวอะพี่ไหวอะพี่ เดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้สัตว์ เหี้ย
Fuck the section forty-four motherfuckers.
ยาว
สวยสวย
ยาว มึงตายมึงตายกูเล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 ยมึงตาย
Real flow motherfuckers. Here we go again, man. Yo, I believe in the free motherfucking speech, right?
ต่อยสองเลยต่อยสองเลยสวย
Fuck all the statement. Yeah, you know what I'm
ตัวเดียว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 
ไอ้กระจอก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 ฟังไว้เว้ยเจวินเว้ย
เฮ้ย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 
ไอ้กระจอก
หมองกันให้ลงก่อนฟังกูพร่องว่า yo man เปิดฟอกันทงทงให้ลูกซองลูกโม่แดนปิดตาประชาชนให้มิดเพราะกลัวความโง่แงมปิดหูมันให้สนิทจนไม่มีสิทธิ์จะโต้แย้งนี่มันเมืองมิตรสยามหากใครมาหยามก็เป็นมิตร อยากเป็นรัฐบาลแค่ส่งสัญญาณมาเป็นซิกบริหารแย่แต่พ่นน้ำลายมาเป็นลิตรเอาแต่โกหกตอนหลดและตอนแหลกกันเป็นนิดเห็นใจคนในประเทศที่แม่งโคตรจะป่วยสัตว์คุณภาพอุปโภคและบริโภคแม่งห่วยจัดไม่อยากจะวิจารณ์แค่คิดตามก็ป่วยหนักทำไมหน้าผากข้าราชการมันมีแต่คำว่าสวยสักอยากอยู่ยงและยืนด้วยไกปืนและปลายดาบประชาชนอย่าขัดและคิดขืนด้วยกายหยาบจับคอมันกระชากลากไปตบที่ปลายหาดแค่อ้าปากก็กลายเป็นศพขุดดินกบเอาทรายสาด Fuck the section forty-four forty-four rejection. Yeah. Let the hip hop be nominated. Fuck the section forty-four forty-four rejection. Yeah. Let the hip hop be nominated. Fuck the section forty-four forty-four rejection.
ได้อยู่เนาะได้อยู่
Let the hip hop be nominated. Fuck the section forty-four forty-four rejection. Yeah. Let the hip hop be nominated. ต่อให้เป็นภาษีคนทั้งประเทศแม่งก็รูด บอกจะซื้อเครื่องบินหรือเรือดำน้ำแม่งก็กูดพูดจาสะฉะฉาเรื่องงบประมาณไม่ให้พูดเป็นเฮียอะไรพวกกูจะผ่านมึงไม่ใช่หลานไม่ใช่ลูกเพราะประเทศเฮียมีแต่ทหารไม่ใช่ทูตรัฐบาลควายมีแต่น้ำลายและขี้มูกจะพูดจาให้สวยนะแม่งก็สวยแค่ที่รูปคนจนแม่งระทวยแต่คนรวยล้มที่ฟูกและไอ้ลูกกระทิงแดงมันแจ้นไปอยู่ที่หนไหนตำรวจยังทำเป็นแกล้งยังแซงทำเป็นสงสัยถ้าคิดจะจับกูไปแจ้งจับพระสงฆ์ไหมมันไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เห็นเงินก็แล่นไปหลงไหลยศถาบรรดาศักดิ์หรือสู้จะวัดด้วยเงินทองดูในศาสตร์ประวัติชาติวิบัติด้วยเงินกองมึงใช้ปืนฆ่าปรปักษ์เลือดจะกลัดเป็นเนินนองกูใช้แต่ผู้กันสะบัดปลายตวัดเป็นเชิงก่อน Fuck the section forty-four forty-four rejection. Yeah. Let the hip hop be nominated. Fuck the section forty-four forty-four rejection.
เงินน้ำเงิน
Yeah. Let the hip hop be nominated. Fuck the section forty-four forty-four rejection.
อ๋อพี่ดอก
Yeah. Let the hip hop be nominated. Fuck the section forty-four forty-four rejection. Yeah. Let the hip hop be nominated. มึงควรบ้าชาตินิยมในสังคมแค่สังเขปยึดอำนาจกันเป็นขนมมันสุขสมแค่หลังเสพฆ่าคนตายในคุกไร้คำแนะนำในผังเรศจิตใจความเป็นมนุษย์มันตมต่ำจึงผัน
ได้สองได้สองได้สอง
ประชาชนไม่สนการบ้านการเมืองเอาแต่ดูละครแบบแย่งการบ้านการเรือนตำรวจแอบไปมีเมียน้อยเดินเสือกตามช้ำตามเรื่องเรื่องสิทธิแม่งไม่สนไม่อยากจะถามตามเครื่องชาวบ้านต้องตกระกำเพราะกลุ่มผู้นำแม่งโคตรเหี้ยโตเป็นวัยชะกันแต่เลวระยำแม่งโคตรเหี้ย กูไม่
ตายมึงตายกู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 ตาย
แค่ย้ายไปประจำก็แล้วกันแม่งโคตรเหี้ยซ่องสุมเอาแต่พวกของพวกมึงแม่งโคตรเหี้ยถือกฎหมายแล้วใครจะกล้าไปจวกมึงแม่งโคตรเหี้ยทำคนบริสุทธิ์ตายยังให้ทายแม่งโคตรเหี้ยกากีหาดีไม่ได้แม่งหาง่ายแต่โคตรเหี้ย
ไอกระจอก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 ฟังไว้เว้ย jellwind เว้ย
เฮ้ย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 
ไอกระจอกไอกระจอก
ไอ้เหี้ยพวกเวล
เอาตังค์มาเว้ยเอาตังค์มาเว้ย
ไอ้น้องไอ้กระจอกไอ้คุยไอ้
jellwind เว้ยเจ้าอะไรสู้กู